สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ ชวนชมรถสวยมือเดียวป้ายแดง ห้า ประตูทรงงามๆครับ สีดำดุแบบนี้นะครับ มือเดียวป้ายแดงครับ ปี สองพันสิบเอ็ด นะครับ กับ Ford Fiesta หนึ่งจุดหก Auto น้ำมันล้วนครับ รถสวยมากๆครับ น็อตไม่ถอดเลยครับ ด้านหน้าด้านท้ายนะครับ ไม่มีขยับ รถอยู่ที่คลองเจ็ดปทุมธานีนะครับ บริการจัดส่งให้กับสมาชิกได้ทั่วประเทศนะครับ แจ้งจากช่อง YouTube ขอส่วนลดและการันตีการจัดส่งให้เลยครับ รถสวยสภาพสมบูรณ์มากๆนะครับ คันนี้ใครที่กำลังหา Ford Fiesta นะครับ หนึ่งจุดหก Auto พวงมาลัย Multifunction Central Lock Airbag เอ บี เอส ครับ รถสวยใช้งานแค่ หนึ่งแสนสี่หมื่น กิโลเมตรเพียงเท่านั้นนะครับ รถสภาพดีมากๆนะครับ ก็ชมเช็คดูรถนะครับ book service อยู่ครบนะครับ เข้าศูนย์เช็คศูนย์ทุกระยะครับ ตั้งแต่ออกป้ายแดงมาเลยนะครับ รถสวยสภาพดีงามการันตีไม่มีชนหนักอัดต่อ ใครสนใจนะครับ โทรได้เลยครับ คลิกที่ชื่อคลิปอ่านรายละเอียดนะครับ สวยสมบูรณ์แบบนี้นะครับ ให้รีบตัดสินใจนะครับ สีดำแบบนี้นานๆจะมีมาและไมล์น้อยมากๆ มือเดียวป้ายแดงด้วยครับ รถสวยสภาพสมบูรณ์สุดๆแล้วครับ เบาะหลังพับได้นะครับ ใครที่สนใจและกำลังหารถใช้งานนะครับ ก็ต้องฝากไว้เลยครับ คันนี้สภาพดีมากๆครับ คลิกที่ชื่อคลิปอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะครับ มีเบอร์โทรแล้วก็ลิงก์ไลน์ก็ได้นะครับ ที่เบอร์โทรเลยครับ Ford Fiesta นะครับ หนึ่งจุดหก Auto ปี สองพันสิบเอ็ด นะครับ หนึ่งแสนสี่หมื่น บาทครับ โทรเจรจานะครับ คลิกที่ชื่อคลิปอ่านรายละเอียดนะครับ รถสวยรถดีรถคัดมาฝากสมาชิกนะครับ นานๆจะเจอสีดำนะครับ มือเดียวป้ายแดง บริการจัดส่งให้กับสมาชิกได้ทั่วประเทศนะครับ ใครที่สนใจนะครับ รีบโทรเจรจานะครับ เพราะว่าพรุ่งนี้นี่คิวเยอะมากๆนะครับ ที่จะเข้ามาชมนะครับ ใครที่สนใจนะครับ โทรเจรจาเลยครับ ถ้าชอบจริงมัดจำได้เลยครับ หนึ่งในร้อยครับ คัดแล้วเช็คแล้วนะครับ แอดมินเช็คมาให้เรียบร้อยนะครับ รถสวยสภาพสมบูรณ์ครับ คันนี้เกียร์ที่กังวลกันก็เคลมจากศูนย์เรียบร้อยนะครับ ทุกระบบเช็คมาแล้วนะครับ ฉะนั้นใครที่สนใจก็ชมดูก่อนเช็คดูได้ครับ รถสวยสภาพดีสีดำมีริ้วรอยนิดหน่อยเพียงเท่านั้นนะครับ ก็ใครที่กำลังตามหา Ford Fiesta นะครับ คันนี้ราคาดีงามสภาพยอดเยี่ยมมากๆนะครับ รถอยู่ที่คลองเจ็ดปทุมธานีนะครับ คลิกที่ชื่อคลิปนะครับ นี่มีเบอร์โทรนะครับ โทรได้ไลน์ได้นะครับ รีบตัดสินใจหน่อยนะครับ สวยสมบูรณ์มากๆนะครับ นี่ครับห้องเครื่องคือเดิมครับ ไม่มีชนแน่นอนนะครับ ดูน็อตนะครับ และตัวนี้ก็มี book service อยู่ครบเข้าศูนย์ หน้าเดิมหลังเดิมงามๆครับน็อตไม่ขยับนี่นะครับนำมาฝากนะครับ รีบพิจารณารีบตัดสินใจสำหรับผมทำหน้าที่ชี้เป้านำเสนอให้กับสมาชิกเรียบร้อยแล้ว สมาชิกก็ลองชมและพิจารณานะครับ การันตีครับว่าจะส่งถึงบ้านท่านแน่นอน ท่านรอเช็ครถทดลองขับได้เลยครับ กลัวจะไม่ทัน มัดจำได้มัดจำครับ เจรจากับคนขายได้เลยครับสำหรับผมการันตีและชี้เป้าให้เรียบร้อยนะครับ นี่นะครับ ภายในงามๆเบาะหนังสวยๆ บริการจัดส่งให้พร้อม การันตีไม่มีชนหนักอัดต่อหรือพลิกคว่ำนะครับ การันตีการโอนนะครับ ถ้าโอนไม่ได้แถมเงินคืน แถมเงินให้ด้วยครับ รถสวยสภาพดีระบบไฟฟ้าทั้งคันนะครับ ภายในเป็นเบาะหนังสีเบจนะครับ แบบนี้ก็ดูสวยดูสว่างตาดีครับ เอาละครับ สมาชิกรีบตัดสินใจเลยครับ รถสวยสภาพดี ห้า ประตูทรงสุดฮิตแบบนี้นะครับ Ford Fiesta เป็นอีกหนึ่งทางเลือกให้กับสมาชิกได้อย่างแน่นอนนะครับ ใครที่ชอบหรือสนใจนะครับ ไม่มั่นใจก็ลองเข้าไปเช็คได้ครับใน Ford Fiesta ขับนะครับ ฉะนั้นก็นำมาฝากนำมาให้ชมนะครับ เลือกที่ใช่จัดที่ชอบ จะได้ใช้รถของท่านได้อย่างมีความสุขนะครับ ขอบพระคุณทุกการติดตามนะครับ ถ้าชอบนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ จะพยายามหารถที่สวยนำมาฝากสมาชิกนะครับ สมาชิกก็เลือกชมจัดซื้อเท่าที่ตัวเองชอบและที่ไหวนะครับ มีรถเยอะแยะมากมายนะครับ คันนี้เช็คและคัดและการันตีให้เรียบร้อยนะครับ สมบูรณ์ครับ สวยๆแบบนี้ชอบใช่ชมเช็คดูรถทดลองขับนะครับ เอกสารครบพร้อมโอนนะครับ ภาษีไม่ขาดนะครับ ภาษีกันยาครับ ยางปี สองพันยี่สิบเอ็ด ครับ โอ้ ดีงามราคานี้สภาพนี้จัดไปเลยครับ ขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ